เมื่อเราเปิดโปรแกรม Multisim มาแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราหยิบแหล่งจ่ายมานะครับ โดยแหล่งจ่ายที่เราจะใช้นะครับ เป็น AC นะครับ เมื่อหยิบมาแล้วนะครับทำการเปลี่ยนค่านะครับ เป็น 220 โวลต์นะครับ แล้วก็ 50 เฮิรตซ์นะครับ ตัวที่2นะครับ เราจะหยิบเป็นไดโอดมานะครับ ไดโอดที่เราจะนำมาใช้นะครับ เป็นเบอร์นี่นะครับ 1N4007 นะครับ ตัวที่3นะครับ ก็คือตัวต้านทานนะครับ เราจะใช้นี่นะครับ 1K โอห์มนะครับ เมื่อเรานำตัวต้านทานมาวางเสร็จแล้วนะครับ มันยังเป็นแนวนอนอยู่ครับ ให้เรากดที่ตัวต้านทานนะครับ ให้มันขึ้น Active นะครับ และคลิกขวานะครับ แล้วก็เป็นเลือกเป็น Rotate Clockwise นะครับ อันนี้นะครับ เพื่อให้มันเป็นแนวตั้งนะครับ เมื่อเราหยิบอุปกรณ์ทั้ง3มาเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการต่อวงจรได้เลยครับเมื่อเราต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ ให้เราหยิบออกซิโอสโคปมาครับ เพื่อนำมาวัดนะครับ ในวงจรเรานะครับ นี่นะครับ ออกซิโอสโคปที่ผมหยิบมานะครับ จะมีให้เลือกใช้2 Channel นะครับ โดย Channel A นะครับ ผมจะนำไปต่อวัดตรงแหล่งจ่ายนะครับส่วน Channel B นะครับ ผมจะวัดค่าความตกคร่อมตัวต้านทานนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการรันโปรแกรมได้เลยนะครับ ก็ดับเบิลคลิกที่ Oscilloscope นะครับ ก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะครับ หน้าจอของ Oscilloscope เนี่ยนะครับ ยังเป็นสีดำอยู่นะครับ Background เราก็ทำการเปลี่ยน background ให้เป็นสีขาวนะครับ โดยทำการ reverse กด reverse เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับ หลังจากนั้นเมื่อทำการเปลี่ยนแล้ว เราจะมาปรับสเกลตรงนี้นะครับ เราก็จะปรับให้ได้ไว้สักประมาณ 200 นะครับ เพราะว่าแรงจ่ายของเราเป็น 220 โวลต์นะครับ เราก็จะปรับไว้ประมาณ 200 ทั้ง Channel A และ Channel B เลยนะครับ เมื่อเราปรับแล้วนะครับ เราก็จะ เห็นรูปคลื่นมาแล้วนะครับ แต่ Channel A และ Channel B รูปคลื่นมันยังทับกันอยู่นะครับ ดังนั้นผมจะปรับ position นะครับ โดย Channel A นะครับ ผมจะปรับไว้ประมาณ 1 นะครับ ส่วน Channel B นะครับ ผมจะปรับไว้-2นี่นะครับ เมื่อปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง2 Channel นะครับ มันอาจยังมองสับสนกันอยู่นะครับ ว่าไหนคือ Channel อันไหนนะครับ แล้ว เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนสีเส้นสัก1 Channel นะครับ เราก็กด stop ไว้เลยนะครับ เรากดปิดไปก่อนนะครับ จากนั้น ก็ให้เราเลือก Channel มา1 Channel นะครับ ที่เราจะเปลี่ยนสีนะครับ ผมก็จะเลือก Channel B นะครับ เราก็คลิกไปที่เส้นนะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วกด Property นะครับ จากนั้น ให้มาเลือกตรงนี้นะครับ Net Color นะครับ แล้วก็เลือกสีได้เลยนะครับ ผมจะเลือกเป็นสีน้ำเงินนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราเปลี่ยนสีเรียบร้อย เราก็ลองรันโปรแกรมใหม่นะครับ นี่นะครับ สีก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ เป็น Channel A นะจะเป็นสีแดงนะครับ ส่วน Channel B จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ทำให้ง่าย ต่อการ ดูนะครับว่าไหนคือ Channel ไหนนะครับ ไม่สับสนด้วย หลังจากนั้นเราจะมาทำการดูนะครับ วัดค่าของตรงนี้นะครับ เราก็กด stop นะครับ เมื่อเรากด stop แล้วนะครับ oscilloscope นะครับ มันสามารถกด เลื่อนดูได้นะครับ เหมือน replay ได้นะครับ มันจะบันทึกไว้ จากนั้นเราก็จะมาวัด นี้กันนะครับ ของ Channel A นะครับ นี่นะครับ Channel A นะครับ 1ลูกคลื่นเนี่ยนะครับ นี่นะครับ จะได้ค่าคือ t2 ลบ t1 ประมาณ 20 millisec นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนเราจะ พออันต่อไปนะครับ เราจะมาวัด Channel B กันนะครับ นี่นะครับ Channel B นะครับ ครึ่งลูกคลื่นนะครับ ก็จะได้ประมาณ t2 ลบ t1 นะครับ ก็คือ 10 millisec ประมาณนั้นนะครับ เมื่อเราทำการวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกด stop ไปนะครับ กดปิดนะครับ ต่อไปนะครับ เราทำการ ลบอันนี้ทิ้งนะครับ 1 อัน Channel A เส้นนี้นะครับ แล้วเรา จะใช้ Channel A นะครับ มาวัดค่าความตกท่อง ไดโอด แทนนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ลองรันโปรแกรมดูนะครับ เมื่อรันโปรแกรมดูแล้วนะครับ เราก็จะได้ค่าออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อเรารันเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใช้มัลติมิเตอร์นะครับ มาวัดค่าแรงจ่าย ความต้านทานนะครับ แล้วก็วัดกระแสในวงจรด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็ทำการลบ Oscilloscope ไปนะครับ คลิกที่ Oscilloscope 1 ทีให้ขึ้น Active นะครับ เรากด Delete นะครับ จากนั้นให้เรานะครับไปหยิบมัลติมิเตอร์มานะครับ ทั้งหมด 3 ตัว ซึ่งตัวที่ 1 นะครับ ผมจะให้ไปต่อวัดกระแสในวงจรนะครับ โดยเราทำการลบเส้นนี้ก่อนนะครับ ก็นำมาวางเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นให้ดับเบิลคลิกที่มัลติมิเตอร์นะครับ แล้วตั้งเป็นวัดกระแสนะครับ จากนั้นทำการต่อวงจรเลยครับ แบบนี้นะครับ ส่วนมัลติมิเตอร์ตัวที่ 2 นะครับ ผมจะนำมาวัด ตรงด้านแรงจ่ายนะครับ โดยให้เป็นโวลต์กระแสสลับนะครับ เพราะว่าด้านแรงจ่าย input เนี่ยเป็นกระแสสลับนะครับ เราก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนมัลติมิเตอร์ตัวที่ 3 นะครับ ผมจะนำมาวัดโวลต์นะครับ เป็นกระแสตรงนะครับ วัดค่าความตกคร่อมตัวต้านทานนะครับ ก็นำไปต่อได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปหยิบกาวมานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงที่ power นะครับ แล้วหยิบกาวมาต่อนะครับ ไว้ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็รันโปรแกรมดูเลยนะครับ เมื่อเรารันโปรแกรมเราก็ดับเบิลคลิกดูเลยนะครับ นี่นะครับ มัลติมิเตอร์ตัวที่ 1 นะครับ ที่ผมนำไปวัดกระแสในวงจรนะครับ ก็จะได้ประมาณ 98.5 นะครับ มัลติมิเตอร์ตัวที่ 2 นะครับ ที่ผมนำไปวัดตรงแรงจ่ายนะครับ ก็จะได้ประมาณ 219.9 นะครับ ส่วนมัลติมิเตอร์ตัวที่ 3 นะครับ ที่ผมนำไปวัดค่าความตกคร่อมตัวต้านทานนะครับ ก็จะได้ประมาณ 98.5 นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับ คือวงจร Resistive Load Single Phase Half Wave Uncontrolled Rectifier นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ